กินผู้เดียว ไอ้อ้อยอ้อยอ้อยอยากกินมานานแล้วบ่ได้กินโดนแล้วข้าวปุ้น โอ้ยม้วนยากแท้ อืม นัวนัว สดน้ำนะ ผักแหนมวันนี้ กระถินเหลือตั้งแต่เมื่อคืน <laughs> ซื้อตำบักหุ่งมาแล้วก็มีพริกสกรู มีถั่วฝักยาว มีผักไส้น้ำทุกคน ฉันไม่เคยกินแบบผักไส้กับข้าวปุ้น ฉันสิลองกิน แล้วก็มีผักซีลาว ผักซีลาวนี่มักแฮงผักไส้หรือว่ามะระขี้นกนะคะทุกคน มันมีแบบนี้ด้วยเห็นบ่ มีหน่วยมันนำ จะจะกินให้ดู เที่ยแรกได้กินกับข้าวปุ้น แม่นบ่บ่เคยกินแหละบ่เคยกินผักไส้กับข้าวปุ้น เคยแต่เอาไปเฮ็ดอ่อม เฮ็ดอ่อมแซ่บแฮงโอ้ขออนุญาตส่งให้มันเข้ากันก่อนเด้อ คลิปนี้มีประมาณ สามภาษา เพราะว่าถ้าไปเว้าเว้ากลางแล้วมันก็สิแคดแลดออกมาภาษา อีสาน อืม ลูกเล็กๆแบบพอดีคำ ไม่ได้ขมนะทุกคนมันขมแต่มันขมอร่อยอ่ะ มะระขี้นก ผักชีลาวของโปรด อยากกินผักชีลาวอยาก อยากกินอ่อมกะปู เธอถ้าฉันไม่อิ่มอันนี้ก็คือฉันมีอีกสี่ซอง เพราะฉันกดมาห้าซองจ้ะ สามแถมสองหรือสองแถมสามอะไรสักอย่าง แซ่บแฮง รสชาติอีสานแท้ๆ แม่ฉันมักแท้เด้เนี่ยผักเกษตรเนี่ย